อ้าวออกมาได้เลยเหรอ
เฮ้ย
อ้าวผีอยู่นู่นน่ะแต่กูออกมาแล้วอะ
มันตามมาแล้ว
ฮัลโหลเฮ้ย <laughs> เฮ้ย I'm here <laughs> กูจะออกมานอกบ้านไปเลยเหี้ยกูใจหายแวบเลย
น่าจะฟรีนะสมัยนี้
ไมเคิลทอมสัน Respond Alone Water Sink Salt Smoke
คือเดี๋ยว ปีหน้ามีแผนนะรอนี่อย่างเดียวไง
รออะไรวะ
รอ Play 5เข้าอาจจะซื้อ
อ๋อ
คือซื้อมาก่อนอะซื้อเกมมาก่อนเดี๋ยวเขาไปเลยอัปเดตด้วย Play 5จริง
เออถ้างั้น ไป
แจไปยัง
มาแล้วมาแล้ว เกมใหญ่มาก100 กิก140 กิกใน PC
ของอันนี้เหรอ Play 4นะ
PS4 ไม่แน่ใจ
100บวกอัปเดต40
140 กิก เราไปดูชั้นบนละกัน
ชั้นล่าง อ่ะเจอ13 ทำไมเจอ
Where are you
อืม
13หน้าบ้านเลย
เย่แหละ
จริงปะเนี่ย13ไม่เฉยเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเสียประตู
น่า
เออแต่แถวๆเนี้ย
เสียงประตูเราเปล่าเราเปิดข้างบนนะ
เฮ้ยประตูนี้เปิดอยู่
จริงปะเนี่ย
ห้องครัวเนี่ยเจอแล้วเนี่ย
เปิดตรงไหน
เจอแล้วใช่ไหม
เออบอกแล้วว่าแถวๆเนี้ย
นี่
เอ้ย
เจอเร็ว
ประตูเปิด
10ไม่ต้องห้องครัวห้องนี้เลยเนี่ย10เดี๋ยวนะ
ห้องครัวประตูเปิดอยู่อ่ะ
อ่าฮะ
เนี่ย9
ห้องครัวใหญ่จังโอ๊ยประตูอีกแล้ว
ตรงนี้เปิดไฟกันเลยลุย
มันเปิดประตูนู้นอะตรงฝั่งตรงข้ามอะ
เออว่ะเออมันเดินห้องนี้นะ
อ่าฮะ ไปดูห้อง
ห้องนี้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 
ห้องไหน
นี่ไม่ใช่ห้องนี้แหละห้องนี้แหละห้องนี้
ช่องนี้แหละใช่ไหม
แค่มันแตะเฉย
โอเค
เอา EMF มาวาง
เดี๋ยวเราไปเอา
ข้างในดีกว่า
fingerprint มา test เลย
มันเดินตลอดเลยว่ะ
Spirit Box
ไฟ
มันเล็งใครไว้เปล่าวะ
Are you here? Give us a sign เอ้ยอย่าเปิดไฟดิ Are you here?
เฮ้ยไม่ได้เปิดไม่ได้เปิด
อ้าวผีเปิดอีก
เอามาแตะไฟ
ผี active จัง
เฮ้ย ไอทีมจังวะ EMF 2
เอา fingerprint ไปดูแล้ว active ขนาดนี
Are you here?
้ โอนี้อีกปะเนี่ย
เออ
โอนิสกะไทเกอร์ Hello there มันติดไฟอันไหนวะ กลัวเนี่ย
มาสติ๊กโอเค
กลัวนะเนี่ย
ไปด้วยไปด้วยเดี๋ยวเข้าไปด้วยเร็วมันนึง
น่ากลัวจุงเว้ย
กำลังเดินกำลังเดิน คือถ้า P5 ราคาเข้า Thai แบบราคาประกาศสักประมาณ 15,000 เดี๋ยวก็โอเค
อือหือ
สบาย
เราดูสวิตช์ไฟสองอันแล้วไม่มี fingerprint นะ
ประตูห้องนู้นนะดูยังประตูนู้นเลยไป
ยังไม่ได้เข้าไปดูมันไกล เปิดไฟทั่วบ้านนั่งเลย
เอาวันนี้แม่งไม่ติด
ไม่มีลองดูข้างหลัง ข้างหลังก็ไม่
เฮ้ย freezing เปล่า freezing เปล่า
ใช่ปะ เออใช่ freezing มีควัน
freezing
ออกปาก เฮ้ยจากประตูนี้อีก
ประตูนู้นเปิดเลยนะประตูนู้นอะ
ประตูนั้นเราเป็นคนเปิด แต่ไม่มี fingerprint น่ะ ได้ freezing แล้วอย่างหนึ่ง
ขาดอะไรบ้างตอนนี้มีอะไรบ้างนะ
ขาดทุกอย่าง <laughs> มีแค่ freezing อย่างเดียว
แตะประตูมากเลย
เออมันแตะประตูบ่อยๆ
active จัดเลยอะ
แต่ได้แค่ freezing ไม่มี
นี่
fingerprint
จินเปล่า
เป็นไปได้ freezing ไม่น่า
เปิดไฟเองน่าจะจริงนะ
freezing ใช่จินนะไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ตอนนี้เป็นไปได้ Wraith Phantom Banshee Mare Demon Yurei
ไม่มีจิน demon เปล่าขี้เล่นอย่างเงี้ย
Demon ต้องพยายามทำให้มันเขียนอาจจะต้องไปวางสมุดอีกเล่ม
เดี๋ยวเกลือไปโรยก่อน smudge stick ไปจุดยัง
อย่าง smudge stick มันขว้างมากเลยนะ
เอากล้อง
เอากล้องไปวางแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวเข้าไปอีกตัว
ไปติดไป เอานี่ไปเอา crucifix ไปแล้วเอาเกลือไปอะ
โอ้ ช่างสว่างซะเหลือเกิน
เดี๋ยวไปนั่นอีกทีเอาอะไรไปดีอัน ไม่เป็นไรไปเลย
เออเดินเดินเดิน
อ่ะ เดิน
ผ่านแล้วอ่ะไป
ทำไม motion sensor แปะเอียงๆกันวะ
เฮ้ย
<laughs> เท่อะ
นะ
ไป
เอาไป ซ้าย
นะ motion sensor เอียง
บ้านไหนตายบ่อยมาก มันหนีไม่ค่อยรอดบ้านหลังเนี้ย
ถ้าเป็นสปิริตเดี๋ยวตาย
บ้านนี้ไม่เป็นไรหนีไม่ค่อยรอด
จริงๆแต่บ้านนี้มีทั้ง3ชั้นหนียาวๆได้เลย อย่างน้อย freezing ก็ไม่ใช่ Revenant แล้ว
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ตรงนี้เลยเหรอ
ข้างๆเลยนะ เดินมาแม่งกดข้างๆเลยนะ อุ้ย
เอ๊ะ เฮ้ย active จัง
อีกแล้วเหรอ
แต่เปียโนไม่น่าจะใช่นะ
อยู่นี่ อยู่นี่เหรอเอา come on ไม่เย็นตรงนี้นะ แต่มันผีมันเดินมากดเป็นโนถึงนี่เลยอะ
ไม่เย็นไม่เย็นข้างในข้างใน
ใครก็ได้ไปปิดไฟข้างในให้หน่อย
ไปไหนเนี่ยนะ
แป๊บนึงดิ
ข้างในสุดอะ
นี่ไฟอยู่นี่
เออโอเค Are you here? Give us a sign. Where are you? Are you here? ไม่ตอบ
ขอเปิดไฟหน่อย
เปิดเนี่ยนะ
เสียวเว้ย
เปิดหน้าบ้านเลยนะ
สูดหายใจลึกๆกัน ไอ้เหี้ยกู <laughs> ปิดไฟใส่ โอ้
ไปเรียววะ อยู่ข้างในอ่ะ
อยู่ข้างใน ไปกับเราหน่อย
เดี๋ยวเราไป Where are you ด้วยกันไหม
เมื่อกี้เราเปิดไฟจะเอาหนังสือไปวางแม่งปิดไฟเลย
Where are you? Are you here?
ขออนุญาต
อุ้ยเดินข้างหูกูเลย
ไปอุ้ย
ปิดไฟหน่อยปิดไฟหน่อยปิดไฟหน่อย
โอเค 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 ไปแล้วเจอ
Where are you?
มันชื่ออะไรวะ
มา everyone บอกว่า
Where are you?
เรียวมาก่อนเรือ
โอเค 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 ไปแล้ว ไปแล้ว ตามไปกินลด sanity ตัวเองโคตรเยอะ <laughs> ทิ้งนี้นี่กัน ดูแค่ freezing เองอะหนังสือก็ไม่เขียน Ghost Orb ก็ยังไม่เห็น ดู Ghost Orb กัน ตึงตรึงตึงตึงตรึง motion sensor แปลกโคตรเท่ สว่างจังเลย ไหนดูสิ มีไหม เอ้ย ตกใจ
อะไรวะ
กล้องมันจิ้มหน้า
ไม่ผ่านอะไรเลย
ไม่เห็นนะ
ไปต่อ
ไม่ผ่านเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอีกอัน อ้าวนี่ไอ้กดออฟเห็นแล้ว
ไหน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 
เออมี
ห้องไหนอะโอ้ ฝั่งห้องครัวสินะ
ตรงประตูนั่นแหละ ไอ้ตรงหน้าประตูเลยเนี่ย
ฝั่งห้องครัวสินะ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยไอ้ที่เอียงๆเนี่ย
อ่าฮะ งั้นเดี๋ยวต้องย้ายสมุดมาแถวนี้ป่ะ
มี Phantom Mare Yurei
Phantom Mare Yurei test EMF ป่ะ
ดูจาก Sanity ที่ลดไว Yurei ปะเนี่ย
EMF EMS
ไม่ใช่แม่เราเปิดไฟใส่เปิดไฟใส่เรานะ
EMF Spirit Box แล้ว Ghost Writing อะ Yurei มันไม่ยอมเขียนอะแต่ต้องลองย้ายสมุดก่อนไหมไป
อืม
เอาอะไรไปเป็นอาวุธดีวะ Crucifix
นะ ไมเคิลทอมสันอาโล
Michael กินยาคนละกรึบไหม
ไป
อืม
ไปคนละกรึบแล้วก็
ไปวางเพิ่มอีก
ต้อง test EMF ด้วยนี่ ไป เดี๋ยวเราเอา Crucifix วางไว้ตรง Ghost Orb เลย Fingerprint ไม่ต้อง test แล้ว
เราเรื่องหนังสือไว้ตรงนั้นด้วยเหมือนกัน เกลือเป็นโรยตรงนั้นเพิ่มอีก
เป็น Salt Bae อ๋อมันก็มี Crucifix อยู่ตรงนี้แล้วอันหนึ่งนี่หว่า
เปิดไฟถล่มแม่ง
เปิดไฟหน่อยครับ เฮ้ย หนังสือไม่เขียน รมมันรมมัน รมมัน
ไปต่อดี
ชื่ออะไรนะ
ทอมสันไมเคิลทอมสัน
Michael Thompson are you here? Michael Michael มันอ๋อ Michael มีกล้องไง Michael อุ๊ย
เท่าไหร่เท่าไหร่
สองมันจับสอง Michael are you here? Michael give us a sign.
มันมี fingerprint ได้ปะ
Michael ไม่เจออะ
ไม่เห็นนะ
Michael Michael show yourself. Michael Thompson show yourself. Michael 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 are you here? อะไรอ่ะ
กระพริบไฟกระพริบไฟซ้ายมือ
Michael โอ้ยเสียงติงด้านขวา
ไม่มีนะ
ไม่มันกระพริบไฟใส่เราซ้ายมือเมื่อกี้นี้
Michael Michael
Give me a sign
Michael give us a sign.
อุ้ยนี่ไง นี่ไงมันเลื่อนมาด้วย
โอ้ ยมันเลื่อนมา
คิดว่าเกิดตรงไหนวะ
โอ้ ยมันอยู่ข้างในอ่ะตรงแถว
เก็บของอยู่ตรงนี้
แถว motion sensor
เนี่ย
เออแม่งพุ่งมาเลย
crucifix ทำไมวะ
ไม่รู้
ใครวางหน่อย
crucifix อยู่ด้านซ้ายอันนึงอยู่ด้านซ้ายตรง
crucifix ดูดิ ยังอยู่ใช่ไหม
น่าจะยังอยู่นะ น่ะยังอยู่ด้านซ้าย เอาไปเปลี่ยนที่ไหม
ไปดิไปเดี๋ยว
ที่นี่ น่ากลัวจัง Crucifix อยู่ไหนแล้ว
เนี่ย
โอเคเราจะไปวางข้างใน ไม่ถึง
Are you here? Where are you?
เฮ้ยมันโยนของ
อ๋อกระตุกด้วย
เฮ้ยมันมีติงมีติงมีติง
กระตุก
นั่นน่ะมีติงโอ้ย
เท่าไหร่เท่าไหร่
สอง
ถามก่อนดีกว่าเรียว
มันให้แค่สองเองอะหนีก่อนดีกว่า
ถามก่อน ก่อนมันจะหัน
มันโยนของอีกแล้ว
Smudge stick ไหม
น่ากลัวจังเว้ย
แบบ
ไปไป ทำไมชอบทำกันเราอย่างนี้
ซอยังไม่อ๋อซอไม่มีนี่อ๋อซอผ่านแล้วมีเหลือซิงก์กับ
สาวผ่านแล้วใช่ไหม
smudge stick
ซิงค์น่าจะยากหน่อยแต่มันก็อยู่ในห้องนั้นมันก็มีซิงค์ได้นะ
ไปลมควันกันดีกว่า
ไปไปไปเดี๋ยวเราไปรอถ่ายรูป
คนละถือเดี๋ยวเราถือนี่ไปไฟแช็กให้แล้วถือนี่คนละอัน
เดี๋ยวเราเดินเอา EMF เดินตาม
เอ้ยเอานี่ไปได้เดียวเอาสมาร์ทติ้งไปอันนึงเนี่ย ลมกันสามคนเลย
เรา ถือ EMF อยู่อะอะไรก็ได้
เอ๊ะก็เดี๋ยวลมพร้อมกันถือไว้ยัง
ลมไม่ได้ดิมันต้องลมทีละสองคนเพราะมีไฟแช็กสองอัน
ก็
นะ
ก็จุดแล้วก็โยนไฟแช็กไง
ได้จุดแล้วโยนไฟแช็กไม่ได้นะทั้งจุดแล้วเดินให้เสร็จก่อนมันเปลี่ยนของไม่ได้
ครับ โอเคเดี๋ยวลุย
อ่ะแล้วทำไมมีไฟแช็กแค่อันเดินนี่ไฟแช็กอีกอันหนึ่งอ่ะ
อยู่ที่นี่ป่ะ
ผม ไม่ได้เอามา
อ้าว
อ่ะ
มันจะงั้นก็ไปรอจุดต่อจากแม็กแล้วกันให้แม็ก
ไป
อ่ะไป
เดินก่อน งั้นเดี๋ยวเรา EMF เดินตาม
โอเค go
go สู้เว้ย
ลุย
ถ้าไม่กล้าก็ไม่ได้ผี
go ไปแล้ว ลมแม่งแถวนี้แหละนี่มันโดนนี่มันวิ่งมาหาเรา ดูไหนอยู่ตรงนี้แม่งน่ารำคาญ
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้วะ motion sensor เขียวเมื่อกี้
โยนไปเลยนี่อ่ะไฟแช็กต่อ
เฮ้ยมันปิดไฟเหรอ
ไฟแช็ก
เกียวปิดไฟเหรอ
อ่ะ ใช่ปะไม่รู้อ่ะ ไปเรียกไปจอต่อ
เนี่ยไฟ โอ๊ย
เปิดใส่มันดีกว่า
เดินตาม
เปิดไฟใส่
นี่สี่ ไม่ห้าสี่อ่ะ เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ จี้ตรงนั้นอ่ะ
Show something.
จี้ตรงนั้นอ่ะสี่
Keep other side.
ชื่ออะไรนะ
Are you here?
Show something.
Show something.
Do something เฮ้ยนั่นไงมันโยนของอีกแล้วนั่นน่ะขวดแม่งสปิน
โอ้ยกระตุกงี้บ่อยสิวะ
Do something มันชื่ออะไรอีกชื่ออะไรนะ
ไมเคิลทอมสัน
ไมเคิลทอมสัน ไมเคิลทอมสัน Are you Oni ไมเคิลทอมสัน
ขอปิดไฟถามอีกที
ได้
Are you here? Give us a sign. Are you here? Give us a sign. ไม่ตอบ
เจ้าประตูเกม
นะมันอยู่ห้องข้างหลังอ่ะ เราไปถามข้างหลังไหมตรง motion sensor อ่ะ
อ๋อได้ได้
ปะ
ต้องเอา spirit box ไปด้วยปะ น่ากลัวว่ะ วันนี้ผีมันโหดจังวะ
ห้องเนี้ยนะ
ไม่เนี่ยตรง motion sensor อะตรงเสาขาวอ่ะ
Are you here? Give us a sign. Where are you? Are you here?
ไม่ยอมตอบ
ไม่ตอบไม่ตอบ
อีน่ากลัวจังเลย แต่เมื่อกี้ได้4นะ
ปิดไฟอีกแล้ว
ที่เหลือทั้ง Test EMF Spirit Box อะแล้วก็ Ghost Writing อะ ต้องย้ายที่สมุดปะถ้าอย่างนั้น ยากจัง
นั่นสิ
มันเหมือนมันจะฮันหลายรอบแล้วด้วยนะเสียวๆอยู่นี่
เออ
สมุดอ่ะสมุดหมดแล้วนี่ว่ะ ตอนนี้ซอฟผ่านสมัครผ่าน แสดงว่าอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงโซนครัวแหละถ้า smudge stick ผ่าน ไมเคิลทอมสัน sanity เหลือน้อยแล้วไปลองดูไป ใครอย่างเดียวเอง เฮ้ยมันปิดไฟใช่ไหม
อืม
คัทเอาท์อยู่ไหนอ่ะ
คัทเอาท์อยู่ใต้บันได
ไป
ถือเลยเพิ่มดีป่ะวะ
ต้อง test EMF Spirit Box แล้วก็ Ghost Writing นะ น่ากลัวจังเลย
โอเคไป คันทำสันอโลนวอเตอร์ซิงโอ้สบาย
Water sink จริงมันอยู่แถวนั้นถ้าเกิด มันจะทำน้ำมันก็ทำได้นะ เปิดไฟก่อน
เออผมเปิดให้เข้าไปเลย
อ่าฮะ โอเคสมุดก็อยู่ใกล้มันแล้วนะ เอาไงดีวะ
เปิดไฟใช่ปะ ตึบเลย ไฟกัน
ไมเคิล
อ้าวไฟดับอีกแล้วไอ้เหี้ย
อ้าวมันดับอีกแล้วเหรอ
แม่ป่ะเนี่ยแต่มันไม่ตอบ spirit box ใช่ไหม
ไม่แม่หรอกมันเปิดไฟเล่นกับเราเลย่
แม ไอ้ไม่ใช่แม่ดิ เฮ้ย
เท่าไหร่
สี่อีกแล้วอ่ะมันไม่ห้า ไมเคิล ไมเคิล หรือเรายังตั้งสมุดใกล้ไม่พอวะ ไมเคิล 4อยู่ดีอะไมเคิล
ถ่ายรูปพวกนี่ยังตุ๊กตายัง
ยังเลย
ไหน
นี่เนี่ย ข้างบนเนี่ย นี่ก็ในห้องนี้
อือฮึ
มีอยู่อ่ะ
น่ากลัวจัง
เอาห้องนี้ไม่มีทำไมไฟมันดับบ่อยจังวะไอ้เหี้ย
น่ากลัวเฮ้ย2
ตัดไฟเหรอ
ไม่นะ ไม่ได้ตัด
ไมเคิลไม่ได้ตัด
เอ้าไฟมันดับอยู่ทั้งห้องเหรอ
ไมเคิล
มันปิดมากกว่ามันมีคนปิดมั้ง
ไมเคิล กลัวแล้วไมเคิล are you here ไมเคิล
เดินหาไปเรื่อย
ไมเคิล ไมเคิล are you here
ต้องเข้าไปในห้องคนเดียวมั้งเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ย อยู่ข้างในมั้งข้างในมั้ง
ข้างใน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 
เข้าไปเร็วเข้าไปเร็ว
นี่ไงเงาอยู่เนี่ยเอ้า
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอาหาย
มันไม่หายไปแล้ว
เฮ้ยแต่ไม่ห้าเมื่อกี้จี้หน้ามาเลยโอ๊ยพัน
ข้างบนข้างบน เข้าด้วย
มาหมดแล้ว
เกมไม่กระตุกเกือบตาย
แต่ มันไม่ห้าป่าวะเมื่อกี้จี้ใกล้ๆมันก็ไม่ห้า นี่ก็จะเหลือแค่ Spirit Box กับ Ghost Writing เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ
ไปดู Ghost Writing ไหมเปิดปติดแล้ว
ไปไป
เขียนแล้ว ตัวหรือบ้าใครเปิดวะ
เฮ้ยประตูบั๊ก
ไอ้ประตูมันเลื่อนไปเลย
เออ มันมีหนัง
โอ้กระตุกอะไรวะมาด่านนี้กระตุกบ่อยจังวะ
เฮ้ยอีกแล้วอีกแล้ว
อ้าวออกมาได้เลยเหรอ
เฮ้ย
อ้าวผีอยู่นู่นน่ะแต่กูออกมาแล้วอะ
มันตามมาแล้ว
ฮัลโหลเฮ้ย <laughs> เฮ้ย I'm here <laughs> กูจะออกมานอกบ้านไปไหนเหี้ยกูใจหายแวบเลย นั่นนี่
มันออกได้ปะ
ไม่ได้เหี้ยประตูบักก็ตลกเลยแต่ อะไรอะ ผีเอ้ย don't go come here come here เออมานี่มานี่
<laughs>
No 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 don't go no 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 come here come here No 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 I'm here I'm here มานี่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 
No
<laughs> มันจะขึ้นชั้นสองเดียวเลยวะ
เราจะได้อย่างสุดท้ายไหมเนี่ย
หยุดหยุด หยุดละ
หยุดแล้ว
เดือนแล้ว
EMF ไม่5ไงยากจัง
ประตูบ้านบักคนเหี้ยเลยแล้วกูก็เดินเข้าเดินออกอย่างงี้ตอนมันขึ้นชั้นสอง
มันหันเริ่มมันเริ่มหันรัวๆแล้ว
Are you here? เออโอเคตอบแล้ว
อ้าวติดตอบแล้วนี่ว่ะ
โหกว่าจะตอบ
เม
ตกลงไปละ
เป็นเม
แหมเหี้ยเลยเปิดไฟวะ
<laughs> ไม่รู้อาจจะเกิดความผิดพลาดทางเทคนิค ประมาณว่าโอ๊ยน่ารำคาญเปิดไฟแม่งอ้า
ประตูแม่ง ประตูแม่งบั๊กก็เหี้ยเลยเดินออกไปเลย
เอออ่า โอเค
กว่ามัน จะเอาเวได้
Water sink น่าจะไม่ได้ ไปตอบได้นะ Let's go เออ ผีแม่ง The Flash